สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของตัว ของ การสนับสนุนนะครับ ในอุปทานแรงซื้อของ MACD แล้วกัน เพื่อให้ เพื่อนได้เข้าใจนะครับในเรื่องของการซื้อด้วย แท่งเทียนแสดงการกลับตัวครับแล้วก็อุปทานที่เกิดในกฎการเทรด3ข้อที่ของผมนะครับ ที่ผมได้เคยให้แนวทางเอาไว้ก็คือ MA 9 กับ MA 50 นะ อันเนี้ยนะครับ แยกส่วนกันก่อน ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ เส้น MA นะครับ2เส้นหรือว่าเส้นแนวโน้ม ซึ่งบอกนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าตรงนี้มันมีแรงซื้อเกิดขึ้นนะ ถ้ากราฟ ถ้า เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อยู่บนเส้นสีแดงนะ ก็มีอุปทานของแรงซื้อนะครับเข้ามาในระบบนะ ส่วนตรงนี้นะครับ ฮิสโตแกรมของ MACD นะถ้าอยู่ในด้านบนเส้น zero line นะเราจะถือว่าเป็นอุปทานของ โวลต์ ซื้อเยอะนะครับโวลต์ซื้อเยอะทำให้กราฟมีโอกาสขึ้นนะ ก็หลักการก็ประมาณนี้ ต่อมา บนแนวโน้มของเส้น MA 50 และ MA 9 นะ ทุกครั้งที่เนี่ยนะครับสองสัญญาณนี้ตรงกัน นะ สีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยนะครับอยู่บนนี้เนาะ แล้วก็ฮิสโตแกรมอยู่บนเส้น zero line นะ ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะขึ้น เนาะซึ่งในภาพก็ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเรียบร้อยนะในบริเวณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับตัดลงปุ๊บMACD ฮิสโตแกรมของ MACD ก็จะอยู่ด้านล่างนะ อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะลงนะ แน่นอนผมเป็นนักเทรดแบบแนวโน้มผมก็จะยึด อุปทานของ MA 50 นี้เป็นหลักนะ ต่อจากนั้น ผมก็จะใช้ นะเส้น MA 9 นะครับในการบอกว่าโอเคถ้ามันจะลงหรือว่า rebound รอบอะไรเงี้ยกราฟต้องมาอยู่ใต้ MA 9 นะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดออกที่ดีได้แล้วนะ ต่อมาถ้า ในจุดนี้เห็นไหมครับ มันเป็นแท่งเทียนแสดงการกลับตัว เป็น hammer เนาะตรงนี้ แน่นอนตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อทั้งหมดนะครับ เพราะกราฟอยู่บน MA 9 และ 50 บนเส้นแนวโน้ม MA 9 และ 50 แล้ว ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ แน่นอน หลุดต่ำกว่า MA 50 ตัดทิ้งนะครับ ก็คือ SL ก็ประมาณนี้ นะก็ MACD ก็จะแสดงในเรื่องของ โวลต์ซื้อโวลต์ขาย ว่ามีแรงกระทำทางด้านซื้อหรือด้านขายนะครับ ถ้าตรงนี้ให้ถือว่าเป็น มีแรงกระทำทางด้านขายนะครับ ก็ขายอะไรอย่างเงี้ย นี่คือหลักการในการมองนะครับ แบบง่ายๆคร่าวๆ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ